โอเคทุกคน คือผมเห็น map นี้มาสักพักหนึ่งแล้ว Grow a Garden นะครับผม แล้วก็เห็นคนเล่นค่อนข้างเยอะนะครับผม นี่นะ ตอนนี้คนเล่น1.8 ล้านนะฮะ ผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าทำไมคนถึงเล่นกันเยอะนะผม ซึ่งผมต้องบอกก่อนว่าผมยังไม่เคยเล่นนะ อย่างชื่อคลิปปกคลิปแล้วก็บอกแล้วว่าผมมาเล่นครั้งแรกนะครับผม ผมไม่รู้ว่าผมจะติดเกมนี้หรือเปล่านะ <laughs> เอาเป็นว่าเข้าไปดูในเกมกันดีกว่านะครับ มาครับ ตอนนี้ก็อยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วเราต้องทำอะไรยังไงเอ่ย เอาจริงๆผมก็แอบดูคร่าวๆแล้วนะครับผมว่ามันเล่นยังไงนะฮะ โอเคมา seed shop นะฮะ โอเค ตอนนี้มีอะไรขาย ถ้ามีอย่างนี้คือเราซื้อได้ อ๋อ เราซื้อได้ โอเค งั้นปลูกแครอทกันดีกว่านะฮะ ไป แครอทได้มา2อัน ปลูกยังไง ยังไงวะ ปลูกไงวะ อ๋อ ต้องกดอย่างนี้ โอเค เข้าใจละ โอ้แต่ตกไวเอาเรื่องเลยนะเนี่ย น้ำไม่ได้ลด โอ้โห น้ำก็ไม่ลด โตไวชิบหาย โอเคเนี่ย เก็บได้ละ แครอทอันนึงมันใหญ่กว่าแขนตัว Roblox ผมอีกนะ ไป แล้วเราเอาไปขายกันดีกว่านะฮะ โอเค ขายยังไงเอ่ย I want to sell my inventory I want to sell this อ๋อ นี่คือเราสามารถเช็คราคาได้เหรอ ไหนดูซิ 18 โอเค I want to sell my inventory นี่แล้วกัน ไปเลย เรียบร้อยนะครับ ขายไปแล้ว เราได้เงินแล้วนะผม 43 นะ แล้วเราก็ซื้ออยู่อย่างนี้ใช่ไหมเนี่ย นี่คือวนลูปอยู่อย่างนี้ใช่ไหมเนี่ย โอเค แล้วก็กำปลูกนะฮะ พอปลูกเสร็จนะฮะ ก็รอแป๊บเดียวมันก็โตกันแล้วนะผม เอ้ย ทำไมไอ้นี้มันใหญ่กว่าชาวบ้านเขาวะเนี่ย อันอื่นมันเล็กแค่เนี้ย อันนี้ใหญ่มากอ่ะ เก็บมาก่อน มันจะเขียนไว้นะฮะว่ามันกี่กิโล อ๋อ อันนี้ก็คืออันใหญ่สุด แจก็ช่างเถอะฮะ ขายดีกว่า มา sell เลย โอเค ได้มา 84 ทีนี้เนี่ย ผมว่าผม เอาแครอทหมดสต็อกพอดีนะ <laughs> ทีนี้เนี่ยผมว่าผมมาลองปลูกสตรอเบอรี่กันดีกว่านะครับ มา นี่เลย ลงดินไปเลย โอเค ผมรู้สึกว่าเวลาโตมันก็นานกว่าแครอทอยู่นะ โอเค งั้นตอนนี้เราก็รอมันโตไปนะครับผม ทุกคน ทำไมตอนนี้ map ผมมันเป็นสีแดงวะ คือผมไม่รู้ว่ามันทำไมมันเป็นสีแดงอะ กลางคืนเหรอ กลางคืนเกมนี้เป็นสีแดงเหรอ หรือยังไงเนี่ย อ๋อ blood moon your fruit can become blood red คือประมาณว่า เหมือนเป็นอีเวนต์อะ ประมาณนี้นะครับ โอ้อะไรอะเอา fruit garden mutant เอ้ย อะไรอะเอ้ย เกิดอะไรขึ้นอะตะกี้ แล้วสตรอเบอรี่ผมมันเป็นเงี้ย มันคือแดงๆ คืออะไรวะ เฮ้ยเนี่ย เอา fruit in your garden mutant a blood red อ๋อ คือ อ๋อ นี่ไง ที่มันอย่างก็อย่างที่ผมอ่านไปก่อนหน้านี้ผมว่ามันจะเป็นแบบ blood red นะครับผมก็ดูเหมือนว่าสตรอเบอรี่ผมจะเป็นแบบนั้นนะฮะ เอ้ยนี่ไง เรา collect ได้ละ ไหนเอามาดูซิ blood red สตรอเบอรี่มันมีออร่าแดงๆออกมาด้วยอ่ะ ไหนดูซิขายได้เท่าไหร่เอ่ย โอ้ขายได้58โอเค ขายนะฮะ เอาไปเลย ไป ขายเลยนะฮะ โอเค เรียบร้อย แล้วเราก็จะซื้อสตรอเบอรี่อีกต้นหนึ่งนะครับ มา ปลูกใกล้ๆกันนั่นแหละ นี่แหละ ปลูกตรงนี้นะฮะ เอ้ย มันเก็บได้แล้วนี่หว่า มาเก็บเลย 2 ลูกนะฮะ bud list 1อันกับสตรอเบอรี่ธรรมดา 1 อันนะครับ จะอะไรก็ตามนะ ผมขออนุญาตขายเลยนะครับผม มาได้เท่าไหร่ 68 นะฮะ มา แล้วเราก็ซื้อสตรอเบอรี่มาอีกนะครับผม 2 ต้นนะฮะ โอเค เรียบร้อย แล้วเราก็ปลูกใหม่นะฮะ เฮ้ย มันเป็น bud list อีกแล้วอะโอเค ตอนนี้สตรอเบอรี่หมดสต็อกนะผม ผมซื้อแต่แครอทมานะ โอเค ได้ 6 อัน มา เรามาปลูกแครอทอีกแปลงหนึ่งกันดีกว่านะ นี่ตรงนี้ นี่จัดไปเลยนะครับ เรียบร้อย เนี่ยสตรอเบอรี่ผมมันติด bud list อีกแล้วนะ โอเค เก็บมาเลย เอ้ย แครอทแครอทโตไว มา เก็บมา อะไร you found carrot seed โอเค carrot seed อ๋อ คือเราปลูกแครอทได้อีกใช่ไหมอ๋อ โอเค เข้าใจละ เอ้ย เดี๋ยว collect อีกแล้วเราก็เอามาขายกันอีกรอบหนึ่งนะฮะ เอาดู sell my inventory ขายหมดเลยนะครับผม ไป ได้มา 235 นะฮะ โอเค ทีนี้มีอะไรให้เราซื้อนอกจากแครอทไหม เออ มันมีแต่มัน 400 เลยอะ400 800 4,000 เลยเหรอ โอเค ตอนนี้ผมน่าจะยังได้แค่ระดับ beginner นะ ฉะนั้นผมซื้อแค่แครอทไปดีกว่านะ โอเค เรียบร้อยซื้อหมดละ มา แล้วเราก็กลับมาปลูกแครอทกันต่อนะครับ นี่โรยลงไปเลยนะ ตอนนี้เราก็มาเก็บเกี่ยวสตรอเบอรี่กันดีกว่านะฮะ เอ๊ะทำไมสตรอเบอรี่อันนี้ผมมันมีออร่าด้วยอะ เอ้ย แครอท seed เด้งมาพอดี มาเก็บเกี่ยวแครอทกันต่อนะครับ เอ้ยอะไรอะ Your gear shop stock has been reset แล้วก็ไอ้ร้านนี้ก็ reset เดี๋ยวเข้าไปดูนะฮะ โอเค เก็บได้แค่นี้ โอเค เราเอาไปขายกันดีกว่านะฮะ คือผมเล่นไปเล่นมาเนี่ย ผมเริ่มรู้สึกว่ามันเพลินๆดีแล้ว ผมพอเข้าใจแล้วว่าทำไมคนเล่นเยอะนะฮะ เพราะว่ามันเพลินๆดีอ่ะ เออ เอ้ย ผมชอบนะ มาซื้อบลูเบอร์รี่กันเลย เรียบร้อย เราไปปลูกบลูเบอร์รี่กันดีกว่านะฮะปลูกตรงไหนดี ปลูกตรงนี้แล้วกัน ส่วนแครอทก็ปลูกตรงนี้นะผม สตรอเบอรี่ผมก็โตแล้วนะฮะ มา เราเก็บเกี่ยวกันอีกรอบนะฮะ เอ้ย แครอทโตแล้วนี่หว่า เก็บมาด้วยนะเมื่อกี้ นี่ตะกี้ผมเห็นอะไรอ่ะ ผมได้ grow มา สตรอเบอรี่ทองคำนะฮะ อ๋อ ที่มันมีออร่านี่คือเป็นทองคำนี่เอง เข้าใจละ เข้าใจละ ดูซิ ทองคำขายได้เท่าไหร่ ขายได้เท่าไหร่เอ่ย300โอ้โห เอาไปเลย พี่ คุณพี่ เอาไปเลยครับพี่ เอาไปเลย ได้มาเท่าไหร่ 483 จัดไปบลูเบอรี่อีกต้นนะฮะ เออ อ้าว หมดแล้ว เอซื้ออะไรต่อดี อ๋อ ถ้าเก็บอีกนิดนึงผมซื้อมะเขือเทศได้นะ มา มีอะไรให้เก็บ อ๋อเนี่ย สตรอเบอรี่เก็บได้นะ กลับไป เก็บไปขายต่อนะครับ ได้เท่าไหร่เอ่ย เซตนี้ มา 145 โอเค ตอนนี้ผมซื้อ tomato ได้แล้ว หรือก็คือมะเขือเทศนั่นแหละ มา ซื้อมาเลย ไปปลูกตรงไหนดี ปลูกแทนที่แครอทแล้วกันนะ นี่ ตรงนี้ ไหนบลูเบอรี่ โอเค บลูเบอรี่โต 80%แล้ว ระหว่างที่เรารอผลผลิตพวกเนี้ย ผมว่าผมขอเดินสำรวจ map หน่อยดีกว่านะ เพราะว่าผมเดินอยู่แค่ตรงเนี้ย ไม่ได้เดินไปตรงนู้นเลยนะ เอ้ย อะไรร่วง ไหนอะ มันมีอะไรวะ ไม่รู้ ไอ้พวกนี้คืออะไรอะ bud shop เช็ดเคไม่มีตังค์นะฮะ แม่งแพงมาก ถ้าผมเล่นไปเล่นมา มันอาจจะไม่แพงนะฮะ แต่ว่าตอนเนี้ยอย่างที่บอกผมยังเป็นแค่ beginner แล้วนี่อะไรนกฮูก ไหนคุยอะไรกับมันได้บ้าง Give me moon mutant fruit get more lunar point เหมือนกับที่ผมเห็นมาเนี่ย ไอ้ตรงเนี้ยคืออีเวนต์นะผม ซึ่งเดี๋ยวผมค่อยศึกษาทีหลังนะฮะ หรือว่าใครรู้ก็คอมเมนต์บอกด้วยนะฮะ มาเรามาสำรวจกันต่อดีกว่านะเฮ้ย อะไรอะ pet egg ก็ร้านขายสัตว์ มี cosmetic มีเกียร์ ไหนดูร้านขายสัตว์สิ50,000 50,000 50,000อันนี้150,000 โอเค เอาไว้เรามีตังค์แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเปิดไข่กันดีกว่านะ อันนี้ลุงนี้เราคุยอะไรกับมันได้ อ๋อ เราขายสัตว์เราได้เหรอ แบบฟักมาไม่ถูกใจเราเอามาขายงี้เหรอ เราปล่อยไปก่อนนะฮะ ตอนนี้เรายังไม่มีตังค์นะฮะ cosmetic คืออะไรเอ่ย คืออะไร เอาไว้ตกแต่งเหรอ เอาว่าผมไม่รู้นะฮะ ก็คอมเมนต์ให้ผมรู้ได้นะฮะ มา gear shop คืออะไรเอ่ย Show me gear shop อ๋อ เป็นแบบอุปกรณ์ทำสวนอะไรพวกนี้นะฮะ โอเค เราปล่อยไปก่อนนะ ยังไม่ได้ใช้นะตอนนี้ อะไรอะ Your seed shop stock has been reset เอ้ยมัน reset ไวจังวะ โอเค ก่อนที่เราจะไปดูว่ามัน reset อะไรมามั่งนะ อุ้ยบลูเบอรี่เราโตแล้ว มาเก็บสตรอเบอรี่ก็เก็บ อันนี้ tomato เรา โอ้ยัง22%อยู่เลยอะ จะว่าไปผมก็เริ่มขี้เกียจเดินแล้วไอ้บนนี้คืออะไรวะ sell อ๋อ มัน warp ให้เลย My Garden โอเค seed อ๋อ มัน warp อย่างนี้เลย โอ้ย สะดวกสบายดีว่ะเกมนี้ เอาเป็นว่าคลิปนี้มีเพียงประมาณนี้ผมก็ได้เห็นไปแล้วนะผมว่าผมก็มาเล่น Grow a Garden เนี่ยเป็นครั้งแรกนะฮะ แต่ว่าผมก็รู้ระบบอะไรมาก่อนหน้านี้แล้ว ก็จะมีหลาย ๆ อย่างนะผมที่ผมยังไม่รู้เกี่ยวกับเกมนี้นะฮะว่าเราทำอะไรได้เราอะไรอย่างงู้นอย่างนี้ได้นะผมเอาเป็นว่าใครรู้อะไรก็คอมเมนต์บอกหน่อยนะครับผมแบบให้ความรู้กับผมหน่อยนะฮะสำหรับคลิปนี้มีเพียงประมาณนี้ครับผมไปแล้วผมบ๊ายบายฮะขอตัวไปทำสวนต่อนะครับผม